สาม
การห้าคือหนึ่งหกสาม
อ่ะเราก็ลองมาทวน การหนึ่งการหนึ่งไม่มีอะไรใช่ไหมคะการหนึ่งก็
รูปกำลังเกิด
อ่ะ การหนึ่งก็อันนี้แหละ
รูปกำลังเกิด
เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดเวทนาขันธ์ก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม อ่ะรูปกำลังเกิดการหนึ่งเราก็จะได้ ปะอุ ยะอุ ใช่ไหมการหนึ่งเราก็มีหกตัวตรงเนี้ยมาตรฐานปะยะอะขาเกิดแล้วก็ขาตายปะอุยะอุอะปะจะยะจะอะจะ รูปกำลังเกิดกำลังเกิดแล้วก็ดูแค่ขาเกิดแล้วก็ได้ปะอุกับยะอุ อ่า แล้วเป็นปุคโลกาสะแล้วก็เติมภูมิปะอุเราตั้งรูปกำลังเกิดก็ได้ ยี่สิบหกภูมิ ยี่สิบหกภูมิโอเคไหมคะอ่าต่อไปสังสยะ ถามแบบการสาม การสามเราก็มาแยกแบบการสาม การสามเหมือนตอนเราทำ ปุคละการห้า นึกออกไหมคะเราก็จะแยก แยกแยกเพื่อจับให้เหมือน ฟอร์มอันนี้ เป็นสามกลุ่มอย่างนี้ วิธีแยกคือเราจะแยกฉีกก่อน แล้วก็มาแยกไม่ซ้ำภูมิแล้วที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มซ้ำภูมิ พอนึกออกไหมคะ ถ้าถ้าตอนการสามปุคละ เราก็จะแยกอย่างนี้ก่อนเหมือนกันแยกฉีกก่อน แล้วก็มาแยกเยอวานิ แล้วที่เหลือ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไปเกิดอีกในปัญจ พอนึกออกไหมคะ การสามปุคละ ลืมแล้วแต่จำได้จำได้อยู่ไหมคะว่าเวลาแยกเราจะแยกฉีกก่อน แล้วก็แยกต่อแยกกลุ่มสองก่อนแล้วก็ต่อด้วยแยกกลุ่มสาม กลุ่มสามเวลาแยกคือแยกจากแยกจากข้างบนอย่างนี้ แยกจากข้างบน นะคะ
ปะอุก็เป็นฉิปะอุ
ค่ะ ตรงนี้เราแยกกลุ่มฉีก เราก็จะได้ ฉีก ปะ อู อ่าฉีปะอู ฉีปะอูตรงนี้เราได้ยี่สิบสอง เว้นสี่ โอเคไหมคะ ยี่สิบสองเว้นสี่
ชีอาอุไม่มี
อันนี้เป็นฉีอ่าส่วนข้างบนไม่มีอะอุเราก็ไม่ต้องแยกฉีอะ
ห้า
นะคะ
แยก
อันนี้เวลาแยกคือแยกจากข้างบนนะ พอแยก ฉีปะอุเสร็จต่อไปก็แยกกลุ่ม
ปะอุ
ไม่ซ้ำภูมิ
ปะ
แยกกลุ่มไม่ซ้ำภูมิก็แยกจากข้างบนเหมือนกัน นะคะอ่ะ เราก็ แยกนี้มาก่อน เราก็จะแยกได้อะไรคะ
องค์ธรรมหนึ่งองค์ธรรม
ได้ปะอุใช่ไหมคะ
อ่ะ อ๋อโล
อ่าได้ปะอุ
ได้ปะอุ ปะอุ
ได้เท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ห้า คืออย่างนี้ถ้าถ้าเราจะคิดละเอียดนะอันพอดีอันนี้คิดไม่ละเอียดถ้าคิดละเอียดตอนแยกฉีกปะอุอ่ะยี่สิบสองเว้นสี่ เว้นอบายสี่อ่ะเดี๋ยวเขียนนิดนึง เว้นอบายสี่ใช่ไหมคะข้างบนเนี่ยจำนวนภูมิจะเหลือเท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบสอง
ไม่เกี่ยวคือคืออันนี้มันเป็นองค์ธรรมของฉีปะแต่องค์ธรรมข้างบนหลังจากแยกฉีกออกไปแล้วอ่ะมันจะเหลือเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ได้เหลือยี่สิบเอ็ดเว้นห้า ทำไมเหลือยี่สิบเอ็ดเว้นห้า เว้นสุทาวาสเหรอคะ เรายังไม่ได้แยกตรงนี้นะถามว่าแค่ตอนเราแยกกลุ่มฉีกออกไปอ่ะข้างบนอ่ะ
ก็เหลือยี่สิบสอง
อันนี้ต่างหากที่เป็นยี่สิบสองเว้นสี่ถามว่าปะอุตรงนี้หลังจากแยกฉีกไปแล้วข้างบนเหลือเท่าไหร่
เหลือบายสี่
ข้างบนเหลือแต่อบายสี่
ใช่เพราะข้างล่างยี่สิบสอง
คนอื่นที่ไม่ใช่อบายแต่ไม่ใช่ฉีกได้ไหม
คนที่ไม่ใช่
ได้ เพราะงั้นข้างบนไม่ใช่เหลือแค่ยี่สิบหกแล้วเหลือแค่อบายสี่ไม่ใช่
อบาย
ก็เหลือสี่ไม่เหลือยี่สิบสองหรือเปล่าคะเพราะแค่ลบอบาย
เมื่อกี้บอกว่าเหลืออะไรนะคะ ยี่สิบเอ็ดเว้นสุทาวาสห้า ทำไมต้องเว้นสุทาวาสห้าในสุทาวาสที่ไม่ใช่ฉีกเขามีอ่ะอันนี้เราแยกเฉพาะบุคคลเป็นฉีก ในสุทาวาสที่ไม่ใช่ฉีกเขามี ถามว่าก็ยังอยู่ในนี้
เดี๋ยวนะยี่สิบหกหักออกสี่ เหลือยี่สิบสอง
ข้างบนซ้ำภูมิได้ ยังเรายังไม่ได้แยกกลุ่มนี้เลย ยังไม่ได้แยกกลุ่มไม่ซ้ำภูมิเลย กลุ่มซ้ำภูมิบวกไม่ซ้ำภูมิอยู่ตรงนี้ ถามว่าแค่แยกฉีกอะ ข้างบนเหลือเท่าไหร่
เหลือยี่สิบห้า
เหลือยี่สิบห้าเว้นอะไร
เว้น
เว้นอกนิฏฐา
เอาฉีกออก
เพราะว่าในอกนิฏฐาเป็นฉีกทุกท่าน โอเคไหมคะ เพราะงั้นนี้จะเหลือยี่สิบห้า เว้นได้หนึ่งอัน อันนี้อันนี้คือย่อยนะ อ่า ค่ะ อ่ะ ต่อไปจากอันนี้เราแยกกลุ่ม กลุ่ม กลุ่มไม่ซ้ำภูมิ
ไม่ซ้ำ
อันนี้คือกลุ่มอ้อม อ้อม ปะอุก็แยกเป็นปะอุใช่ไหมคะ กลุ่มอ้อมมียะอุด้วยใช่ไหมคะ อ่า มียะอุ
แยกไม่ได้ แยกได้
แยก แยกกลุ่มไม่ซ้ำภูมิได้ไหม
ได้
ได้
เป็นฉี่ไม่ได้แต่กลุ่มนี้ได้
แยกยะอุได้ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เรารู้อยู่ว่าเขาเป็นยี่สิบห้าเว้นอกนิฏฐา
เอากันค่ะ
คือแยกแล้วก็ยี่สิบห้าเว้นอกนิฏฐา จริงๆตรงนี้เหลือยี่สิบห้าเว้นอกนิฏฐาตั้งแต่แยกฉีก อ่า ลดได้หนึ่งภูมิเพราะว่าอกนิฏฐาเป็นฉีกทุกท่าน ถ้าเราแยกฉีกออกไปตรงนี้จากยี่สิบหกจะเหลือยี่สิบห้าเว้นอกนิฏฐา แล้วตรงนี้ยี่สิบห้าเว้นอกนิฏฐา ตรงนี้พอแยกกลุ่ม กลุ่มดอกจันออกมา ปะอูได้เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เว้นอะไรอีก นอกจากอกนิฏฐาเว้นอะไร
อาจารย์เอาใหม่
งง งงคำถามใช่ไหมคะ
เหลือยี่สิบสี่ได้ไง
งง งงคำถาม ก็คือ ข้างบนเนี่ยพอแยกฉีกปุ๊บจากยี่สิบหกเหลือยี่สิบห้าเว้นอกนิฏฐา จากอันเนี้ยเรา เราแยกอีกทีหนึ่งจากกลุ่มบนสุด แยกกลุ่มไม่ซ้ำภูมิ ไม่ซ้ำภูมิ ถามว่าปะอุตรงนี้จะได้จำนวนภูมิเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด เว้น เว้นสุทธาวาสห้า
เอาออกไปแล้วแล้วเหลืออีกสี่ออกออกไปอีกสี่ก็เป็น ก็เป็นเหลือยี่สิบเอ็ดเว้นห้า
ทำไมเว้นสุทธาวาสห้า
คือเว้นอกนิฏฐาไปหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเหลือสี่ก็เอาออกไปอีกสี่สี่บวกกับหนึ่งเป็นห้า
ค่ะ เพราะงั้นตรงนี้เหลือยี่สิบเอ็ด
ตรงนั้นก็เหลือ
เหรอคะ
มันก็ ใช่
ถ้า ถ้าถ้าบอกว่าอันนี้เหลือยี่สิบเอ็ดเว้นห้าแต่ว่าในนี้ไม่มีสุทธาวาสเลยอ่ะสุทธาวาสต้องอยู่ในนี้สุทธาวาสที่ไม่ใช่ฉีก
อ๋อใช่ไม่ซ้ำภูมิใช่
สุทธาวาสที่ไม่ใช่ฉีกอะต้องอยู่ในนี้
ต้องอยู่ในนี้ใช่ใช่ใช่
เอ่อสุทธาวาสที่ไม่ฉีกตรงนี้ก็ยังได้เท่ากัน ยี่สิบห้าเว้น
ยี่สิบห้าเว้น
อกนิฏฐา แต่ว่าข้างบนนี่สิ อ่า ต้องลบ สุทธาวาสออกไปเดิมทีเดิมทียี่ห้าเว้นกนิษฐาเนี่ยมีสุทธาวาสอยู่
ใช่
คือเราแยกแต่ฉีกใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ามันจะมี มีอกนิฏฐาอันเดียวเพราะว่าอกนิฏฐาเป็นฉีกทุกท่านก็เลยมาอยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะอกนิฏฐา อธิษฐาที่เป็นฉีกทุกท่านอยู่ในนี้เพราะงั้นจากยี่สิบหกก็เหลือยี่สิบห้าเว้นอกนิฏฐาเว้นได้หนึ่งภูมิใช่ไหมคะในนี้มีทั้งซ้ำภูมิและไม่ซ้ำภูมิปนกันอยู่ตอนนี้เราจะแยกแยกกลุ่มไม่ซ้ำภูมิ อ้อมนี้ออกมา พอแยกกลุ่มไม่ซ้ำภูมิออกมา สุทธาวาสทั้งหมดจะต้องมาอยู่ในนี้ ใช่ไหมคะเพราะงั้นอันนี้ก็จะเหลือ อีกทีหนึ่งจะเหลือยี่สิบเอ็ดเว้นห้า พอพอเข้าใจไหมคะรู้จะได้เข้าใจที่มา โอเคไหมคะ โอไหมโอนะไม่โอ
ไม่โอ
ไม่โอ อ่ะเอาใหม่ครั้งแรกสุดเนี่ยรูปกำลังเกิดเราตั้งด้วยสีดำปากอูได้ยี่สิบหกภูมิ
ไม่กำลังเกิด อ่ะได้ โอไป ยี่สิบหก
ค่ะ ต่อมาเราก็จะทำให้เป็นองค์ธรรมเหมือนการสามเพราะว่าสัพยบททำแบบการสามเราจะแยก
การสาม
แยกฉีกออกมาก่อน
แยกสี่
นะคะ ที่แยกฉีกได้คือปากอูตัวเดียวยะอูแยกฉีกไม่ได้ นะคะทีนี้ฉีกปากอู แยกฉีกออกมาที่เว้นไปได้คืออบายสี่ ค่ะ ถามว่าหลังจากแยกฉีกออกมาแล้วข้างบนจากยี่สิบหกภูมิเหลือเท่าไหร่
หก ยี่สิบสอง หก
ข้างอบายสี่ต้องอยู่ข้างบนเพราะอันนี้ต้องเว้นอบายสี่
ยี่สิบสองสิ เหลือยี่สิบสอง ก็เหลือยี่สิบสอง
ไม่ใช่เหลือยี่สิบสอง สองหรือเว้นอบายสี่เหรอ
ไม่ได้มา
ข้างบนเนี่ยเหลือเท่าไหร่ข้างบนอบายอบายยังอยู่ข้างบนนะเราแยกฉีกออกไป
แยกฉีกออกไปยี่สิบห้าเว้น
เอออบายยังอยู่ในนี้
เหลือยี่สิบห้าเว้น
อ่า ถ้าเว้นถ้าถ้าแยกฉีกออกไป มีภูมิหนึ่งที่เว้นได้ที่ต้องเว้นก็คืออกนิฏฐาเพราะอกนิฏฐาคือฉีกทุกท่าน ทุกท่านในอนิฏฐาภูมิเป็นฉีกเพราะงั้นตรงนี้เว้นได้หนึ่งภูมิเท่านั้นหลังจากแยกฉีกคือเว้นอกนิฏฐา อบายก็ยังอยู่ข้างบนนะคะ อ่ะพอแยกอันนี้เสร็จใช่ไหมคะเราก็เหลือปะอุยี่ห้าเว้นอกนิฏฐาแล้วก็ยะอุ ต่อไปเราแยกอีกทีหนึ่งแยกจากข้างบนแยกกลุ่มไม่ซ้ำภูมิออกมา
ปะ
นะคะกลุ่มกลุ่มไม่ซ้ำภูมิปะอุก็แยกที่เป็นปะอุแต่ไม่ซ้ำภูมิยะอุก็แยกที่เป็นยะอุที่ไม่ซ้ำภูมิ
ไม่ซ้ำ
นะคะ ทีนี้พอแยกกลุ่มไม่ซ้ำภูมิออกมาสิ่งที่ ทางนี้ต้องตัดไปเลยก็คือสุทธาวาส สุทธาวาสจะอยู่กลุ่มไม่ซ้ำภูมิ เพราะงั้นเราก็ เว้นอกนิฏฐาไปแล้วไม่มีอกนิฏฐาแล้วใช่ไหมก็เว้น สุทธาวาสที่เหลืออีกสี่ ตรงนี้ก็เลยได้เป็นยี่สิบเอ็ดเว้นห้า
ก็ได้ตามนี้ค่ะ
ใช่แล้วตรงนี้เราก็ ต้องปีกาว่ากลายเป็นกลุ่ม
ภูมิอีก
ภูมิอีก เพราะกลุ่มไม่ซ้ำภูมิถูกแยกออกมาที่กลุ่มอ้อมตรงนี้แล้ว อ่ะตอนนี้เราก็พร้อมที่จะใส่เครื่องหมาย สัจยะได้ อ่ะเราก็ติ๊กถูก โอ้นะคะอ่ะมา เวทนาขันธ์จะเกิด
จะเกิดแก่
แก่บุคคลนี้ในภูมินี้ใช่ไหม
คนนี้
อันนี้เขาจะเกิดซ้ำภูมิอีกแล้วภูมินี้มีเวทนา
เวทนา
เพราะฉะนั้น
เกิดจะเกิด
เวจะเกิดแก่บุคคลนี้ในภูมินี้ก็
จะเกิด
ถูก ต่อไปยะอุ
ไม่เกิด
ไม่มีเว ถึงเกิดซ้ำภูมิอสัญญาอีกก็ไม่มีเว
ก็ไม่มี
เพราะงั้นนี้
ติ๊กถูก
กากบาท ต่อไปฉีปะอุอันนี้เกิดเป็นชาติสุดท้ายเวจะเกิดแก่บุคคลนี้ในภูมินี้ไหมคะ
ไม่เกิด
จะไม่
ไม่เกิด
ไม่เกิด
เกิด
แล้ว เพราะงั้นกากบาท ต่อไปป อุ ไม่เกิดซ้ำภูมินี้อีก เพราะงั้นเวจะเกิดแก่บุคคลนี้ในภูมินี้
จะไม่เกิด
ก็ผิด อ่ะยะอุ เขาก็ไม่เกิดซ้ำภูมิอ่ะแล้วก็ไม่มีเวด้วยแหละเวจะเกิด
จะไม่เกิด จะไม่เกิด
ผิด โอเคไหมคะ สังยุตตชนาเราก็จะได้ ชีปะอุ
ชิปะอุ
อ่ะแล้วก็
ดอกจัน
ยะอุ ยะอุนี่มาจากไหน
ชิ
จากอันนี้ ชีปะอุ แล้วก็ดอกจันของชีปะอุ แล้วก็ยะอุ ยะอุตัวนี้ เขาเอากลุ่มซ้ำภูมิและไม่ซ้ำภูมิรวมกัน อันนี้นะคะ เอากลุ่มซ้ำภูมิกับไม่ซ้ำภูมิก็เอารวมกัน อ่ะก็รวมกันเป็น ยะ สองสองอันรวมกันนะคะ เขียนเขียนสีเขียวแล้วกันนะ แล้วก็ หมดละ
สองบท
เครื่องหมายถูกกับผิดหมดแล้ว เพราะงั้นดอกจันของฉีปะอุเนี่ยคือตัวนี้ ดอกจันของฉีปะอุคือปะอุตัวเดียว ตัวนี้คือดอกจันของฉีปะ ดอกจันเป็นรูปดอก แล้วก็ยะอุยะอุคืออันนี้บวกอันนี้สีเขียว อ่าเสร็จแล้วเราก็ slash ขั้น ต่อไป ก็เหลือ อิปะอุต้องเติมอิเข้าไปด้วย
ปะอูนี่ต้องเติมอีก
ค่ะอิปะอุ อ่ะทีนี้ถ้าเติมนะ อันนี้จะยี่สิบเอ็ดเว้นห้า ฉีปะอุตรงนี้คือ ยี่สิบสองเว้นสี่ ส่วนยี่สิบห้าเว้นอคนิฐานี่อยู่ในดาว ดอกจัน ตรงนี้นะ เว้นไว้ อ่ะเราก็มาเติมชีปะอุ ติหนึ่งผลสามที่เป็นชี ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทัคขณะสมังคี ของ
ปัญจโวการติเหตุกะปฏิสนธิจิตเก้า
ติเหตุกะปฏิสนธิจิตเก้าดวง เจสามห้า
เจตสิกสามสิบห้ากัมมสังกระสามเจ็ดสี่
กรรมสามเจ็ดสี่ กับ
กับปัญจ
กับปัญจโวการภูมิ
ปัญจ โวการภูมิยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเว้น
เว้นอบายภูมิสี่
อบายสี่ ปัจฉิม
ภวิกะ
ภวิกะ โดยตรง นะคะ ต่อไปเราก็ต้องใส่อะไรดอกจัน อ่ะดอกจัน อันนี้ เขียนเฉพาะ อุสี่ ผลสาม ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ และจะไม่เกิด ในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกที่เรียกว่าอุปาทัคขณะสมังคีของปัญจ
ที่ตนเกิดอยู่อีก อุป ของปัญจ
โวการ
โวการ
ปฏิ
ปฏิสนธิ
สนธิจิต
จิต
สิบห้า
สิบห้า
เจ
สาม
สามห้า
ห้ากรรมสามเจ็ดสี่
กรรมสามเจ็ดสี่ใช่ไหมคะ
กับ
กับ
สามสิบ
ปัญจโวการภูมิยี่สิบห้า
สาม เอายี่สิบห้า
เว้นอกนิฏฐา วงเล็บปัจฉิมภวิกะโดย อ้อม
ปะอุกยะ
อ่าต่อไป
อ๋อมันได้ปะ
ยะอุ
ปะอย่างเดียว ยะอุ สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง สุหนึ่ง
ยะอุก็สุหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิด ในอสัญญาสัตตภูมิใช่ไหมคะ มันมีทั้งที่ ยะอีกและไม่เกิดในยะอีกก็เลยไม่ต้องเขียน ใช่ไหมคะไม่ต้องเขียนว่ายะอีกหรือไม่ยะอีกที่เรียกว่าตรงนี้ ก็ต้องมีใช่ไหมเพราะมีแต่ขาเกิดก็ชีแรก อ่า แล้วก็อะไรกับอาสัญญาสัตตภูมิหนึ่งอย่าลืม อ่าเหลืออันสุดท้ายอิปะอุ
อิปะอุ สี่สาม
อิปะอุที่ยี่สิบเอ็ด ก็อะไรคะ อุสี่อันนี้ก็คือ
อุสี่ผล
ผลสุขนี่ใช่ไหมคะ อุสี่ผลสามซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ และจะเกิด ในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกที่เรียกว่าอุปาทขณะสมาธิของ ปัญจโวการะ ปฏิสิบห้า เจ สามห้า กับสามเจ็ดสี่ ใช่ไหมคะกับ ปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดเว้น เว้นสุทธาวาสห้า เรียบร้อย หน้าหนึ่งแปดห้า หมดเวลา